สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends กันนะครับผมโดยคอนเทนต์ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมา แก้ข่าว <laughs> มาแก้ข่าวนะผมคลิปที่แล้วนี่ผมเพิ่งทำไปนะผมคลิปที่แล้วแล้วเนาะไม่รู้ว่าคลิปไหนนะผมเดี๋ยวผมจะแปะนะเป็นคลิปที่ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับการใช้ spell ไหนคุ้มสุดกับ rune ไหนคุ้มสุดในเกมนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้แม่ง อ่ากูก็พูดขายในในคลิปนั้นสดิบดีว่าใช้ได้ยาวๆแม่งปรับทันทีเลยคลิปหาย
หาในคลิปนี้เนาะข้อมูลคลิปนี้น่าจะใช้ได้ยาวอยู่ นะ
อ่ะผมขอเล่าเพื่อให้เป็นเรื่องตลกก่อนละกันนะผมก็คือผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะผมเรื่อง spell นะฮะทำอันไหนคุ้มสุดเนาะก็ทำให้วันศุกร์วันต่อมานะผมที่ผมอ่านักไรนะผมแม่งปรับนะฮะ patch buff nerf มาแม่งปรับ rune เฉยเลยเว้ยมันไม่มีการ patch buff nerf นะผมไม่มีการ buff หรือ nerf rune หรือไม่มีการปรับเปลี่ยน rune มาสักพักเลยนะผมตั้งแต่นับตั้งแต่มันออกนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่น่าจะไม่มีเลยนะผมผมก็เลยทำคลิปนั้นไปเนาะสรุปอาทิตย์วันต่อมาแม่งเอ้ยหลังจากที่กูลงคลิปแม่งปรับเฉยเลยนะครับ <laughs> เฉียเพราะฉะนั้นนะผมในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแบบใหม่นะผมว่า rune อันไหนดีที่สุดนะครับผมไม่ใช่ที่จะบอกว่าทำ rune ไหนแล้วคุ้มแล้วกันนะครับผมในสายตาผมนะผมแล้วก็ในยินเดียนนะฮะมาผมขอพูดถึงเรื่องอ่า rune ที่มันปรับมาแล้วผมสนใจแล้วกันนะผมผมจะไม่ดู patch buff nerf นะคือมันปรับมาผมไปอ่านมาแล้วแหละแต่อันนี้ผมสนใจแต่มีอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะอย่างแรกเลยนะผมก็คือ rune หลักนะผมอันนี้ไม่ได้สนใจหรอกแต่แค่จำได้นะผมก็คือ rune อันนี้น้องข้างชัยชนะนะครับมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะผม <laughs> ไอ้ไอ้ที่ผมสนใจจริงๆนะผมนั่นก็คืออันนี้นะผม rune โจมตีเล็กนะผม rune โจมตีนะฮะพัฒนารุดหน้านะผมเพิ่มความเสียหายของการโจมตีทั้งหมดทีละ สี่เปอร์เซ็นต์นะผมทุกครั้งที่การแข่งขันได้ผ่านไปทั้งหมด สามสิบวินะครับผมโดยจะเพิ่มสูงสุดที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับสาเหตุที่มันน่าสนใจนะผมเนื่องด้วยที่ patch ที่แล้วนะผม patch ที่แล้วเนี่ยมันเพิ่มทีละสามและสูงสุด เก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คือผ่านไปนาทีครึ่งได้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์นะผมมันก็แดนดูจะได้เยอะเนาะแต่มันมันได้เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากับอันอื่นนะผมที่มันแบบว่าบวกตายตัวเลยแบบนี้นะผมอันนี้คือบวกตายตัว สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะประมาณนี้เนาะก็คืออันอื่นมันคุ้มกว่านะครับแต่ตอนนี้นะผมมันเพิ่มมาอีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะผมแต่แม่งผลรวมมันเพิ่มมาเยอะนะผมก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ผมมองว่ามันน่าจะน่าใช้มากยิ่งขึ้นในยินเดียสำหรับสาย damage ทั้งหลายนะครับผมอาจจะไม่เท่ากับตัวบางตัวที่แบบว่าเน้น damage บางจังหวะนะผมอย่างอ่าสมมติว่าผมเล่นหมาแล้วกันนะผมจะใส่เป็น ulti นะผมเนื่องจากว่าเน้นกัดแรงอะไรทำนองนี้นะครับเอ่ออะไรทำนองเนี้ยนะผมก็อาจจะแบบว่าไม่ใส่ไม่คุ้มเท่าไหร่นะแต่ถ้าพวกพวกอ่าอย่างเช่นหลักๆเลยก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์ผมนะผมไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะฮะ เลื่อนหาไม่เจอแล้วอ่าอ่าเป็นอันนี้ละกันปีเตอร์นะผมนี่เนาะจากปีเตอร์เนี่ยถ้าผมไม่ได้สาย knockback เนี่ยแล้วไปเล่นสาย skill ก็คืออันนี้ก็จะ work เหมือนกันนะฮะมันจะบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานะครับผมหลังจากผ่านไปนาทีครึ่งนะครับผมหลังจากผ่านไปนาทีครึ่งนะเออประมาณนี้นะผมผมมองว่าไอ้ rune เนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับจริงๆมันมี rune ที่ nerf ด้วยนะผมก็คือ rune หลักอันนี้เนาะเออแต่ผมก็มองว่ามันน่าจะ nerf ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ผมขอไปพูดถึงแล้วกันนะ ประเด็นก็คือสาเหตุที่ผมมาทำคลิปนี้ใหม่นะผมเพราะว่ามันมี rune เจ้าปัญหาอยู่นะฮะมันปรับมาค่อนข้างจะเดือดชิบหายเลยนะผมนั่นก็คือ rune นักสะสมของเฉลยนะผมหรือคือ rune สายโจมตีประจำยึดดินแดนนั่นเองนะฮะเดิมทีแล้วนะผมมันจะเป็นอ่ะผมสรุปเอฟเฟกต์คร่าวๆนะก็คือ เราฆ่าเขาสามตัวนะผมฆ่าฆ่าคนอื่นสามตัวนะฮะเราจะได้ buff เราโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมมันเปลี่ยนใหม่นะฮะไม่ต้องฆ่าเยอะขึ้นกว่าเดิมนะผมถึงแม้จะได้เปอร์เซ็นต์มาที่เยอะขึ้นแต่ต้องฆ่าเยอะขึ้นกว่าเดิมที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับเอฟเฟกต์ใหม่นะผมก็คือเพิ่มความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ นะผมตายตัวเลยเนาะและเพิ่มความเสียหายทีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกครั้งที่กำจัดศัตรูนะผมโดยจะเพิ่มได้สูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่ สองนะครับผมนะสี่ สองบวกกับสามก็คือสี่สิบห้านะผมนั่นก็คือเราต้องทั้งหมด ฆ่าทั้งหมดหกตัวนะผมท่องสุดคูณโชว์ไปเลยเนาะเราต้องฆ่าทั้งหมดหกตัวนะครับผมถึงจะได้เอฟเฟกต์ตันนะฮะซึ่งเดิมทีเป็นสามเนาะสามเด็กเป็นหกก็เพิ่มมาเยอะนะเอาตรงๆเพิ่มมาเยอะนะ <laughs> คูณสองกันเลยทีเดียวเชียวนะผมจากสามตัวกลายเป็นหกตัวนะครับซึ่งถ้าจะฆ่าให้ได้เอฟเฟกต์เดิมนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ อ่าเท่าไหร่เดียวต้องฆ่าประมาณ สามถึงสี่ ตัวนะผมเท่าเดิมเลยเนาะก็คือเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดไม่ดิเออสี่ตัวนะผมเจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปดนะฮะ <laughs> ฆ่าประมาณสี่ตัวนะผมถึงจะได้ใกล้ๆเคียงกับเอฟเฟกต์เดิมนะครับ ห้าตัวก็ก็ก็เลยเอฟเฟกต์เดิมละนะครับผมแต่ก็ตรงๆก็คือหกตัวนั่นแหละนะครับผมถึงจะได้เอฟเฟกต์ตันๆเนาะซึ่งไออันเนี้ยผมมองว่าสาย damage อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วนะครับผมมันก็ดีแหละเปิดกระแทกไปนิดนึงโทษที มันก็ดีแหละสำหรับ damage นะผมมันยังเป็น damage คงที่ยึดดินแดนอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวที่เราแบบฆ่าไม่เก่งนะผมสมมติว่าผมเล่นตัวที่มันฆ่าไม่เก่งอ่ะ ก่อนจะฆ่าได้นะผมแม่งเออกูไปใส่อื่นดีกว่าปะวะอะไรทำนองนี้นะผมก็ กลายเป็นว่าไอเนี่ยมันดีสำหรับบางตัวไปแล้วนะผมเออบางตัวก็ดีบางตัวก็ไม่ดีนะผมสำหรับผมนะไอ rune damage อันนี้นะผมเพราะฉะนั้นนะผมถ้าเราเป็นสาย damage เปลี่ยนเป็นสายอันไหนดีล่ะนะฮะอย่างแรกเลยคือ rune สาย balance นะผมวันนี้เป็น balance เลยเนาะคือเป็น balance เลยแต่ก็นับว่าเป็น damage ได้เหมือนกันก็คือ rune อันนี้นะผมยุทธศาสตร์เลือดล้ำนะฮะเพิ่ม damage ตายตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เอฟเฟกต์ก็คือไม่ถูกตีห้าวินะผมไม่ถูกตีห้าวินะฮะก็มีเอฟเฟกต์เสริมด้วยก็คือถ้าเราโดนโจมตีนะผมเราก็จะลดความเสียหายจะรับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะก็เป็น rune สาย balance นะผมที่เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวนะผมก็ค่อนข้างจะ work เหมือนกันเนาะประมาณนี้นะผมสามารถคิดเลือกใช้แทนได้แทนทำได้ง่ายกว่าด้วยนะครับแถมนะ combo นะผมถือนับว่าเป็น combo ก็ได้แหละเนาะถ้าเราทำมันดีนะทำยุทธศาสตร์เรื่องเราเราก็จะได้ rune อันนี้มาด้วยนะผมพัฒนารุดหน้าเนาะก็เป็นสิ่งที่ buff มาแล้วผมมองว่าค่อนข้างดีใน patch นี้เหมือนกันนะผมก็ใช้ไป combo ด้วยกันได้นะครับต่อมานะผมอันต่อที่อันที่ผมค่อนข้างจะใส่นะผมชอบใส่ในดินแดนนะผมก็คือ rune อันนี้นั่นเองนะผมกระแทกตัวสากนะฮะเป็น rune ที่ เมื่อถูกโจมตีนะผมจะเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับนะผมและสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะผมพร้อมกับความเสียหายที่เก็บไว้นะผมในการโจมตีครั้งถัดไปนะฮะโดยสะสมได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองนะครับผมเอาง่ายๆก็คือ rune สาย เอ็ม นะผมยิ่งเราโดนตีเท่าไหร่เนาะเราสวนไปฮิตเดียวนะผมนับเป็นฮิตนะฮิตเดียวนะผมว่าจะโจมตีจากอะไรก็ตามนะผมไม่รู้ว่ามันนับระเบิดด้วยหรือเปล่านะครับมันนับฮิตหนึ่งนะผมตีไปปุ๊บไม่จะแรงแบบฮิตนั้นจะแรงมากๆนะผมคือมันจะแรงตาม damage ที่เราเก็บสะสมไว้นะฮะซึ่งดีมากๆนะสำหรับยึดดินแดนนะฮะผมในตัวแทงบางตัวหรือตัวแบบว่าตัวอื่นบางตัวที่เราแบบว่าไม่ค่อยได้ตีบ่อยเนี่ยใส่อันนี้จะคุ้มมากๆนะครับผมกระแทกโทสะนะฮะซึ่งก็เป็นสองตัวเรื่องนะผมที่ใช้แทนนะผมอันเดิมหรือก็คือไอ้นี้นะผมดักสะสมไปเลยเนาะสำหรับสาย damage นะผมก็สามารถพิจารณาทำแทนได้นะครับผมซึ่งนะซึ่งนะผมกระแทกโทสะเนี่ยสามารถไปใช้ในดวลได้ด้วยนะเออเอาไว้ใช้กวนตีนเขานะผมเวลาที่เราแบบว่า เราเราโดนตีมาเออเราตรวจเขาฮิตเดียวไม่เขาเกือบตายอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะผมมันก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะผมไปโดนมาแล้วนะผมแถมนิดนึงนะผมเรื่อง spell เนาะ spell เขาก็ปรับมาใหม่เหมือนกันนะผมก็คือ spell กระโดดนะฮะเอาตรงๆก็คือแม่ง nerf มานะผมเอาตรงๆก็คือไอ้ spell เนี่ยมันเหมือนโดน nerf นะผมทั้งที่มันแค่ปรับเปลี่ยนมานะฮะก็คือมันจะได้ตัวแดงนะผมเรากระโดดไปเดี๋ยวเราจะได้ตัวแดงหรือ super armor เนาะแลกกับ cooldown เพิ่มขึ้นแม่งตั้งสิบวินะฮะจากสิบห้าวิกลายเป็นยี่สิบห้าวินะครับผมค่อนข้างเยี่ยมเลยนะครับ กับ spell Rupture นะผมที่ตัวไหนใช้ได้ดีอยู่แล้วก็จะใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะผมเอฟเฟกต์ใหม่ค่อนข้าง work เนาะแต่เงื่อนไขก็อาจจะ จุกจิกนิดนึงนะผมก็คือต้องตีให้ทันภายในสามวิอะไรทำนองนี้นะผมลองมาอ่านดูเนาะ Rupture นะผมหรือแตกร้าวนะใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับผมลองไปใช้ดูนะครับผมนะขอไปพูดเยอะแล้วกันเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับผมแต่มันก็ดีกับบางตัวที่ใช้ได้ดีอยู่แล้วไงประมาณนี้นะครับอ่ะแถมแถมแถมนะผมเรื่องสุดท้ายที่จะแถมเนาะก็คือเรื่องตั๋วนะผมเผื่อใครงงเนอะผมว่าไอ้ตั๋วสุ่มกาชาไอ้เนี่ยมันหายไปไหนเนอะผมตอนแรกมีอยู่หนึ่งร้อยแม่งเหลือสิบใบตอนแรกมีอยู่มีอยู่เป็นหมื่นเนอะผมเหลือเป็นพันใบอะไรทำนองนี้นะผมมันปรับ rate มาใหม่นะฮะมันปรับ rate อ่าออกอ่าออกทางกูนี่เนอะผมมันปรับ rate การออก mythic มาใหม่เนอะผมทำให้ rate มันคูณสิบอ่ะเออมันดีกว่าเดิมคูณสิบอ่ะประมาณเนี้ยนะผมเท่าที่ผมดูเนาะ rate มันดีกว่าเดิมคูณสิบนะผมสำหรับอ่ามายานะเห็นไหมมายาสี่เปอร์เซ็นต์นะผมตอนแรกก็คือเป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์เนาะก็กลายเป็น สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ มันปรับ rate มาใหม่ rate เยอะขึ้นแลกกับจำนวนตั๋วนะผมที่มีอยู่เนี่ยลดลงนะผมคูณสิบนะฮะแล้วก็ได้ลดลงแบบคูณสิบด้วยเหมือนกันเนาะประมาณนี้นะผมเดิมที่เนี่ยเราจะได้จากกล่อง Smash อะไรนะ Smash Drop ตรงเนี้ยเราจะได้จากกล่องนี้นะผมสิบใบเราก็จะได้เราก็จะได้แค่หนึ่งใบอะไรทำนองนี้นะผมนะมันลดลงคูณสิบแลกกับ rate คูณสิบนะผมก็ ผมมองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนะเออผมลองกดไอ้กดฟรีสิบครั้งไปนะผมมันก็ได้มายาด้วยนะผมเดิมทีนี่แทบจะไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> อะไรทำนองนี้นะผมนะก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองว่าเป็นการ ดีหรือการร้ายยังไงก็แล้วแต่นะผมสำหรับผมที่ตัวน้อยอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการดีเนาะเพราะว่ามันปรับ rate มาคูณสิบนะฮะมันมีโอกาสได้เยอะขึ้นจริงๆนะผมประมาณนี้นะครับโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมเนื่องจากเป็นการอัดแบบเร่งรีบนิดนึงนะผมก็จะมาพูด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 อย่างเดียวนั่นแหละนะครับนะ ดังนั้นก็เรื่อง rune ก็ตามที่ผมบอกไปนะผมสรุปสั้นๆแล้วก็คือถ้าไม่ใส่นักสตงของจะเลยนะผมไปใส่สองอันนี้ดีกว่านะผมก็คือกระแทกตัวตักกับยุทธศาสตร์ลดซ้ำนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ rune เล็กที่น่าสนใจนะผมก็คืออันนี้นะผมพัฒนาดุดหน้านะปรับมาใหม่ค่อนข้างดีนะครับโอเคทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ ลิ้นพันไปหมดเลยนะผมคลิปนี้ขออภัย